สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ มีดพระขันกับมีดหลวงพ่อลุ่งมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดพระขันนะคะค่ะ ด้ามรวมฝัก 15 นิ้วเฉพาะใบ 9 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่งาช้างนะคะ กระดูกช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ กระดูกช้างแกะสลักนะคะนี่ค่ะ เป็น พระฤาษีนะคะ เป็นพระฤาษีเนาะแกะสลักเป็นพระฤาษีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลย กระดูกช้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ กระดูกช้างแกะสลักนะคะ เป็นช่างฝีมือที่สวยงามมากๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วย ทองนะคะ ทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลงคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะรอยจานลงคาถาอาคมนะคะ กลั่นก็จะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม้ก็จะแห้งเหี่ยวนะคะ ไปการตามเวลาเนาะค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ เฉพาะใบมีด9นิ้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แห้งแกร่งเลยนะคะ เฉพาะใบมีด9นิ้วนะคะ เป็นมีดทรงพระขันนะคะ ทุกท่านเป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ นี่ค่ะเป็นมีด ครูบาอาจารย์ลายนาคเกี้ยวนะคะนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านนะคะ นาคสมพงษ์นาคเกี้ยวนั่นเองนะคะ ทุกท่าน มีความใบเป็นเงางามนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่านเลยค่ะรอยลงคาถาอาคมนะคะรอยจานนะคะ รอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลายนาคเกี้ยวนะคะ นาคสมพงษ์นั่นเองนะคะณเมตตานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ถ้าใครบูชาไปเพราะว่าเป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเอาไปทำน้ำมนต์นะคะ เอาไปทำน้ำมนต์หรือว่าเอาไป ไหว้ครูนะคะ ทุกท่าน นะคะเป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะเป็น เอาไปทำน้ำมนต์แล้วก็ไหว้ครูไม่ว่าลิเกนักแสดงนะคะ ทุกท่านนักร้องนักแสดงนะคะ ไม่ว่านักร้องหรือว่าที่เขา เอาไปทำเป็น เวลาไหว้ครูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เขาจะมีอาจารย์นะคะ มีอาจารย์ที่มีมีดพระขันนะคะพาไหว้ครูพาเอาของขึ้นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นั่นเองนะเมตตานะคะ เมตตามหานิยมนะคะ มีบุญบารมีนะคะ สูงส่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ สวยงามมากๆเลย ด้ามก็จะเป็นด้ามงาช้างแกะสลักนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นงาช้างแกะสลักเนาะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เป็นงาช้างแกะสลักนะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นพระฤาษีเนาะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่2นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ด้ามรวมฝักอยู่ประมาณ13นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดก็7นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเฉพาะใบมีดก็7นิ้วครึ่งนะคะ นี่ค่ะไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ไม้เป็นไม้มงคลในตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นไม้พยูนนะคะ ทุกท่านเนี่ย ไม้พยุงนะคะ ไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นไม้มงคลที่เอามาทำด้ามแล้วฝักนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะแห้งแกร่งเลยนะคะเนี่ยค่ะ มีความแห้งเนี่ยนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังครูบาอาจารย์เดียวกับ หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นครูบาอาจารย์เดียวกันเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเนาะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งนะคะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะลอยฝังตรงนี้นะคะหน้าเงินทองนะคะ ทุกท่านแล้วลอยจานนะคะ ลอยลงคาถาอาคมเนาะลอยจานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ โพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะโพครึ่งใบ นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเก็บนะคะ ทุกท่านเพราะว่า เขาไม่ได้ใช้นะคะเอาไว้บนหิ้งพระตลอดเนาะ เอาไว้บูชามาแล้วก็จะเอาไว้บนหิ้งตลอดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความสวยงามมีดก็จะเป็นมีดเงานะคะ ใบก็ไม่ดำมากอาจจะเป็นเงางามนะคะ ทุกท่านเป็น ไม่ใช่ใบเลดนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นลายโบราณใบเสใบลายโพครึ่งใบ ถ้าน้ำพูดผิดก็ขออภัยนะคะ ดูโพครึ่งใบนี่ค่ะเป็นลายโบราณเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย หรือว่า add ไลน์มา จะให้น้ำ วิดีโอ ให้ดูก็ได้นะคะ ให้ดูเพิ่มเติมเนาะนะคะ อันนี้ด้ามรวมฝัก14นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีด9นิ้วครึ่ง9นิ้วกว่าๆหน่อยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะอันนี้ก็เป็นมีดมะขันนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความสวยงาม เป็นมีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ งาก็จะเป็นงาเก่างาแก่เนาะ งาช้างนะคะ งาอันนี้จะขาวนะคะ แตกไปริ้วๆเนี่ยก็เป็นรากผักชีนะคะนะคะ คือ ความที่ ยาวนานนะคะ ทุกท่าน งาช้างก็จะแตกเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะ อันนี้งาขาวเนี่ยก็คืองาที่ งาแบบช้างอ่อนนะคะ ทุกท่านในช้างยังไม่มีอายุมากนะคะ นี่ค่ะ เป็นความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านงาบางตัวก็จะ แดงนะคะ ทุกท่านเพราะว่า ผ่านการใช้งานตากแดดตากลมนะคะ ทุกท่านนะคะเขาอันนี้เก่าเก็บนะคะ ทุกท่านท่านจะเก็บไว้อย่างดีเนาะเรามารับชมข้างในกันนะคะ ด้ามและฝักก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นเปี้ยเลยนะคะนี่ค่ะลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านรอยจานนี่ค่ะ เป็นมีดพระขันนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ มีความเก่าความแก่เนาะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคนโดนของคนโดนคุณไสยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ท่านใดมีไว้บูชาไว้ติดบ้านติดออฟฟิศติดรถไว้นะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าเดินทางใกล้ไกลเนาะนะคะขับรถไปไหนมาไหนค่ำๆกลางคืนนะคะ ทุกท่านเนี่ยเอาใส่กระเป๋านะคะ อธิษฐานจิต แล้วระลึกถึงหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคนโดนของคนโดนคุณไสยนะคะ ไม่ว่าขับรถไปไหนอาจจะมีวิญญาณเร่ร่อนอยู่นะคะ ทุกท่าน เพราะว่าปัจจุบันนี้ยังมี ลมพัดลมเพคนโดนของอยู่นะคะ เพราะว่ามีคนปล่อยของเนาะบางครั้งก็ บางคนก็อาจจะเล่นของเล่นวิชาอาคมเนาะอาจจะมีทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คนโดนของ เรา มีไว้บูชานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ปราบลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่านหรือว่า บูชาไปติด ร้านหรือว่าออฟฟิศนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ